นายอำเภอเกาะสมุยนำพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนวันอาสาฬหบูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดแจ้ง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี พุทธศาสนิกชนได้เดินทางเข้าวัดในวันอาสาฬหบูชา โดยในพิธีพระครูมนัสทีปาธรรมคุณ นำคณะสงฆ์วัดแจ้งร่วมเวียนเทียนในวันอาสาฬหบูชา โดยมีนายกัมปนาทกลิ่นสวคน นายอำเภอเกาะสมุย ได้นำพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนในครั้งนี้ วันอาสาฬหบูชาคือการบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ อันเป็นเดือนที่สี่ตามปฏิทินของประเทศอินเดีย ตรงกับวันเพ็ญเดือนแปด ตามปฏิทินจันทรคติของไทย ซึ่งมักจะตรงกับเดือนกรกฎาคมหรือเดือนสิงหาคม แต่ถ้าในปีใดมีเดือนแปดสองหน ก็ให้เลื่อนไปทำในวันเพ็ญเดือนแปดหลังแทน วันอาสาฬหบูชา หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก และด้วยการที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถแสดงเปิดเผยทำให้แจ้งแก่ชาวโลก ซึ่งพระธรรมที่ตรัสรู้ได้นั้นจึงถือได้ว่าพระองค์ได้ทรงกลายเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ คือทรงสำเร็จภารกิจแห่งการเป็นพระพุทธเจ้า ผู้เป็นสัมมาสัมพุทธะ คือเป็นพระพุทธเจ้าผู้แสดงสิ่งที่ตรัสรู้ให้ผู้อื่นรู้ตามได้ ซึ่งแตกต่างจากพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่แม้จะตรัสรู้เองได้โดยชอบ แต่ทว่าไม่สามารถสอนหรือเปิดเผยให้ผู้อื่นรู้ตามได้ ด้วยเหตุนี้ วันอาสาฬหบูชาจึงมีชื่อเรียกว่าวันพระธรรมสนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน